นะครับคณะผู้บริหารนะครับที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ทางมากๆเลยเรียกมาด้วย
เป็นคณะผู้บริหารนะครับ ของโครงการช้างเผือกนะครับของ อัสสัมชัญธนบุรีนะครับนะครับ
ถ้าช่วงนี้เข้ามานั่งนะผู้ปกครองอย่าตะโกนนะ
ท่านที่นั่งอยู่ในณจุดนั้นนะครับ เป็นผู้จัดการทีมของนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ
เสร็จเลย
ในแต่ละอายุรุ่นด้วยนะครับ
แดงได้ครับแดง
นี่นั่งอย่างนี้ผู้บริหารทั้งนั้นเลยนะ ผู้บริหารโครงการเพื่อของสัมชัญธนบุรีดีมากอาร์ม
Active เลยนะ
เดี๋ยวโมงออกอย่างเดียวนะครับทุบไม่ถูกเลยนะครับผู้ใหญ่
ไล่
ไล่ตลอดไล่ตลอดเข้าติด
มาดูแล้วครับตอนนี้ออกนะครับออก
ชิดตลอด
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้
ขยับมาเพื่อนขยับมาขยับมาให้มาเกะกะเพื่อนเพื่อนจะ
ถอยหลังมาหน่อย
ทุบครับทุบ
เข้าชาร์จอีกเยอะมา
ไอ้ผู้ถอยหลัง ขยันมากๆนะ เปิดให้เพื่อนเปิดให้เพื่อนเยอะๆเปิดให้เพื่อนเยอะๆ
ออกครับ แดงได้ครับตอนนี้ สั่งเลยครับประตูฝั่ง เขียวไม่สั่งเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับผู้ใหญ่ไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวไม่ติดครับผู้ใหญ่ได้ยินตอนผู้ใหญ่นั่งอยู่เยอะนะครับตอนนี้
เสียงด้วยการสื่อสารขยะเรียก
สั่งเลยสั่งเลยทางนี้สั่งบอกคิดคิดสิ
แล้วก็เบอร์สี่แล้วก็
กองวอนเสียจังหวะนะครับระวังนิดนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวดักได้ครับเขียวหลุดแล้วไม่จ่ายครับจ่ายไหมไม่จ่ายเพื่อนรออยู่นานแล้วนะครับกลางมุมรอเอาเขียวมาเขียวยิงตามอาร์ตไม่ได้นะครับยิงออกนอกกรอบนะครับ
แบง ไปกับบิ๊กแบง เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับเหนื่อยนิดเดียวนะครับผู้คอบอกเหนื่อยนิดเดียวนะครับตอนนี้ รอบสุดท้ายนะครับตอนนี้ไม่มีรอบอื่นอีกแล้วนะครับโอกาสวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูเพื่อนก่อนแป๊บนึงหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บพี่หมู